สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราสองคนนะคะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะมาตอบคำถามที่มีพี่ๆถามกันเข้ามานะคะ ไปเริ่มต้นที่คำถามแรกกันเลยนะคะพี่ป๊อป คำถามแรกนะคะ มีลูกค้าถามมาว่า ร้านเรานะคะ มีรถไถรุ่นไหนขายบ้างคะ
ที่ร้านเรานะคะ ก็มีรถไถหลากหลายรายการให้เลือกให้ชมนะคะ ก็มีคูโบต้านะคะยันมาหรือว่าอิซูซุหรือว่าแม็กซี่ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วมีอุปกรณ์อะไรไปบ้างคะสำหรับติดรถไถไปให้ลูกค้า
ก็ถ้าติดรถนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์2ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ
อ๋อเป็นอุปกรณ์หลักๆใช่ไหมคะที่ทางร้านเราให้ไป
ส่วนมากก็จะเป็น2ชิ้นค่ะ
ค่ะ คำถามยอดฮิตนะคะ ที่ลูกค้าอยากรู้นะคะคำถามที่สองคือ ร้านเรามีระบบผ่อนไหมคะ หรือว่าขายเป็นเงินสดอย่างเดียวคะ
ที่ร้านเรานะคะก็คือขายสดอย่างเดียวค่ะ ไม่มีแบบผ่อน
แล้วถ้าลูกค้าที่เขาไม่มีตังค์ที่จะซื้อเป็นเงินก้อนทีเดียวนะคะ แล้วทางร้านมีแนะนำให้ลูกค้าไหมคะ ว่ามี แนวทางไหนบ้างที่ลูกค้าสามารถไปหาเงินก้อนมาวางที่ร้านเราได้
ก็ที่ร้านเรานะคะ ก็จะมีแบบผ่านธนาคารธกสค่ะ ก็คือ ลูกค้าสามารถไปคุยกับธกสได้เลยว่าเราจะออกรถค่ะ หรือว่าไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าก็สามารถแบบหามาจากที่ร้านได้เลยค่ะ
ที่ร้านก็รับเป็นทางธกสแล้วก็ไฟแนนซ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
และระยะทางในการจัดส่งรถนะคะ ส่งฟรี กี่กิโลเมตรคะ
ถ้าส่งฟรีนะคะก็คือ500กิโลเมตรส่งให้ฟรีค่ะ
แต่ถ้าระยะทางเกิน 500 กิโลเมตรมีบวกเพิ่มไหมคะ
ก็อยู่ที่ระยะทางของลูกค้า
อ๋อค่ะ และนอกจากที่ร้านขายรถไถ ร้านเรามีอุปกรณ์ต่อพ่วงขายไหมคะ
ที่ร้านนะคะก็มีอุปกรณ์การเกษตรนะคะ หลากหลายรายการเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานทวนนะคะโรตารี่ใหม่นะคะผานขุดมันหรือผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้ค่ะ
ผานนี่อุปกรณ์ส่วนมากนี่เป็นมือหนึ่งใช่ไหมคะ หรือว่ามีมือสองไหมคะ
ก็มีทั้งมือหนึ่งมือสองส่วนมากนะคะ ก็จะมีมือหนึ่งค่ะประมาณนี้ใช่ค่ะ
และถ้าลูกค้าที่สนใจอยากเข้ามาดูรถที่ร้านสามารถเข้ามาได้ที่ทางไหนบ้างคะ หรือว่าติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
อ๋อถ้าเกิดติดต่อนะคะก็สอบถามนะคะโทร 081 ค่ะ 600 4753 ค่ะ ร้านเรานะคะ ร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะ ติดถนนสี่เลนนะคะ อยู่เส้นนะคะ กันทลมกันทะลักนะคะ ร้านเรามีสองฝั่งค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ
ก็
ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ